สวัสดีครับ ก็พามาเล่นเกมสล็อต Two Power Dragon นะฮะ สองพลังมังกรนะฮะนี่ฮะมาในเงินทุน 500 บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ในเว็บ LM 99 นะ อยู่ในค่ายเกม Skywing นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นตารางการจ่ายนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองเข้ามาอ่านดูได้สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็พอแล้วค่อยๆกดเลื่อนดูได้นะครับนี่ฮะมีตารางการจ่ายเงินมีไข่มุกต่างๆครับ นี่ รายการจ่ายนะฮะตามนี้เลยฮะ25 แบบครับ เตรียมลุย ผมปั่นรอบละ25 บาทนะไป โอเค ยอดเงินของเราอาจจะดูยากหน่อยนะมันจะอยู่ด้านล่างซ้ายสุดเลยนะตัวเล็กๆเนี่ยตอนนี้ผมปั่นไป สีม่วงมาจัดๆว่ะ แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมทิ้ง LINE แอดไว้ที่ใต้คลิปแล้วเป็นเอเย่นใส่ตรงเว็บ LSM 99 นะฮะดูแลตลอด 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน 5 วินาทีเท่านั้นนะครับใครอยากเล่นก็แอดไปสมัครดูได้นะครับพูดคุยกันได้ครับมีอะไรก็เข้าไปสอบถามดูนะฮะนี่ฮะมีมังกร2ตัวนะครับ น่าจะเป็น scatter นะไอตัวมังกร2หัวไอ2ตัวมีสีน้ำเงินกับสีแดงฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าลายการแตกการจ่ายของสล็อตตัวนี้เป็นยังไงนะครับไปดูว่าวันนี้จะเข้าเท่าไหร่ แล้วก็ใครชอบ คลิปรีวิวสล็อตแนวนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเผื่อผมลงคลิปรีวิวสล็อตใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดการดูการรีวิวสล็อตของผมนะครับ โอ้โหปั่นฟรีค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้โห ว่างเปล่า แต่ถ้าเล่นสล็อตนะผมแนะนำเวลาปั่นปั่นให้สุดนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสพลิกกลับมาค่อนข้างเยอะถ้าเข้า scatter หรือว่าได้ big win เนี่ยครับ ถึงเราเหลือปั่นรอบสุดท้ายถ้าได้ขอแค่เข้าทีเดียวอะครับเข้าแบบจังๆทีเดียวคือได้กำไรแน่ๆฮะ มาเดี๋ยวเราเริ่มมันไป เหลือ40เอาวะโอ้ยเนี่ยอุ้ยเกือบหมดหน้าจอบวกมา700กำไรดิอย่างงี้ เนี่ยเข้ามา500ไอ้นี่ขนาดตะกี้ผมเหลือ20บาทนะเนี่ยเห็นไหมกลับมา700แล้ว ไปไม่เป็นไร โอเคฮะ ได้กำไรมาแล้วตอนนี้คือเข้า500ได้กำไร200ถ้าเพื่อนๆคนอื่นเล่นก็ตั้งเป้ากันไว้นะครับอาจจะหยุดแล้วก็ไปถอนเงินเอากำไรก็ได้ฮะแต่ผมอาจจะขอบวกเพิ่มนะฮะได้มานิดนึง ผมขอกำไรไปปั่นเพิ่มว้าลองดูวันนี้จะได้เท่าไหร่ ผมเพิ่มเบ็ดขึ้นมาด้วยนะเป็น50บาทนะครับต่อรอบ มันเริ่มมาแล้วผมมั่นใจมันเริ่มมาแล้ว เอาให้สุด600จืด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  มันต้องได้กำไรสิอุ้ยเฮ้ย ตะกี้แม่งเกือบทั้งหน้าจอหงเนาะหงม่วง เฮ้ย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 อุ้ยมังกร3ตัว เอาว่ะคำรามขนาดนี้ได้เท่าไหร่มาดูหน่อยดิ มันให้ อย่างนี้อ๋อต้องกดเหรอหรือว่าไงหมุนฟรี8ครั้งนะฮะ เป็นแบบ สล็อตที่แบบว่าดูงงๆนะครับ ดูยากเหมือนกันเนี่ยฮะมันมีขึ้นบอกอยู่เราต้องกดเองนะโอเค อุ้ยหน้าจอ ทั้งหน้าจอเท่าไหร่820ตอนนี้820แล้วครับ เอาต่อ เป็นสล็อตที่ทำออกมาดูค่อนข้างยากนะแต่แบบ แปลกดีโอ้โห1,100ตอนนี้ผม1,120แล้วฮะ โอ้ยถ้าได้เข้าหน้าทั้งหน้าจอรู้สึกว่าโบนัสมันจะอยู่ที่โบนัสแจ็คพอตมันอยู่ที่ 50,000นะฮะเราจะได้50,000ลงทุน50บาทแล้วได้50,000นะครับถ้าเข้านะถ้าเข้าทั้งหน้าจอนะ โอ้สวยงามปั่นเด็กครั้งสุดท้าย โอ้โหได้กำไรมาแล้วฮะไงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณทุกการรับชมครับ 1,140 บาทบ๊ายบายครับ
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.